สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูประจำช่องคือเอาครับพี่น้อง เป็นจุเสือครับพี่น้อง มื้อนี้จุเสือแบบกรอบๆเด้งๆเลยครับ สดๆใหม่ๆจากเขียงครับพี่น้อง แล้วก็พร้อมกับแจ่วเพี้ยเนาะครับ แจ่วเพี้ยเป็นสูตรสดครับพี่น้อง บ่ข้นครับ มื้อนี้เป็นสูตรสด ผักแกล้มเฮาก็มีผักกะเดาครับ ผักกะเดา แล้วก็มีถั่วพู มีผักกาดหอมครับ มีต้นหอมแหน่เล็กน้อยครับพี่น้อง พร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่ข้างล่างครับ ใส่ถุงมานะ ลุงโบ้ใส่ถุงมาครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบเนาะครับพี่น้องเนาะ มาๆครับ แซ่บๆนำกันคือเก่าครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างครับ น้ำลายเหี่ยคือเก่า อันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ ว่ามันคักอยู่ครับพี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานเนาะครับพี่น้องเนาะ จุเมนูขมอำลำเนี่ยมันสุดเท่านั้นครับ <laughs> สำหรับลุงโบ้เด้อครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ผมคูณสองคือเก่าครับ เข้ากันครับกับผักกะเดา ลวกจักหน้อยครับ ข้าวเหนียว <coughs> ไปซื้อเพิ่นมาครับพี่น้อง เหนียว เหนียวสมชื่ออีหลี <laughs> ม่วนจะดูนะครับ <laughs> ขมคูณสองคือเก่า บ่ผิดหวังครับพี่น้อง คักอีหลี เสือกรอบๆเด้งๆนี่แซ่บ กินกับข้าวเหนียวอิ่มเร็วจังหน่อยครับพี่น้อง ผักกะเดาขมๆครับ คำใหญ่ๆครับพี่น้อง คักอีหลีครับพี่น้อง แซ่บ กรุบกรอบกับแจ่วเพี้ยขมๆ เข้ากันคักกับเมนูซอยจุ๊เสือฮ้องไห้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบ้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ